สวัสดีนะครับ สวัสดี FC นะครับทางช่องอำพล channel นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเดินทางมากับน้องแนนนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามตัวเลขนะครับกับแม่ตะเคียนทอง8นางนะครับ งวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ปี 2567 นะครับ เดี๋ยวงวดนี้มาตามกันต่อนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างน้องแนน
ต้องบอกว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าเต็มๆต้องแบบว่า ปังปังมากเลยนะ
ตรงแห้งเนาะ
แม่นจ้ะแล้วที่สำคัญคันน้องอย่างที่น้องแนนบอกมันว่าจะว่าถ้าแม่ตะเคียนกับตาปูตรงกันนี่คือเลขออกแน่นอน เพราะว่าเพิ่นเคยให้แบบ งวดก่อนปีก่อนเพิ่นให้แบบติดต่อกันมาแม่นค่ะ
ให้ทั้งคู่ให้ทั้งคู่เลย
ตีคู่กันมาเลย แต่ว่าปีนั้นแม่ตะเคียนน่าจะให้อยู่3-4งวดแต่ตาปูให้5งวดติด แล้วซึ่งงวดนี้ก็คือแม่ตะเคียนน้องแนนคิดว่าแม่ตะเคียนนี่สงสารเฮาแล้วล่ะจ้ะหลังจากที่น้องแนนกับพ่อกับพยายามมาขอโชคขอลาภให้ FC ซึ่งเพิ่นก็บ่ได้ให้เลย แล้วเพิ่นกำลังมาให้น้องแนนคิดว่าต้องมีต่องวดที่สองแน่นอน เพราะว่างวดมาหันนี่ต้องบอกว่าให้เต็มๆเลยจุดเลขธูปได้562ก็ออก62เต็มๆใช่
62คักๆเลยนะแม่นเนาะ
แม่น ต้องบอกว่าเต็มๆ
เดี๋ยวงวดนี้มาตามกันต่อนะครับ
ปังมาก
เป็นงวดที่2นะครับท่านผู้ชมไป
แม่นจ้ะ
นะครับเส้นทางที่จะไป แม่ตะเคียนทองไปต้นตะเคียนทอง8นางนี่ก็ ต้องผ่านแบบเป็นซอยแบบโบราณโบราณเลยท่านผู้ชมเบิ่งสังเกตต้นตาล นะครับเส้นทางใดที่มีอายุยาวนานเนี่ยให้สังเกตต้นตาลครับต้นตาลนี่แทบจะบ่หลงเหลือให้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าแถวนี้ต้นใหญ่มาก โอ้ต้นใหญ่ดีน้องแน่นนี่
โอ้
เบิ่งบ่ท่านผู้ชมก็เห็นบ่ต้นตาลสูงแห้ง บ่แม่น30 เมตรบ่น้องแน่น
น่าจะฮอดอยู่นะ
แม่น นะครับทางก็แคบแน่เด้อท่านผู้ชมเลย ทางก็แคบๆครับ ตอนนี้ก็อยากมาตามต่อท่านผู้ชมนะครับ ขอให้มาอีกตรงๆเต็มๆนะครับท่านผู้ชม
ต้องบอกว่าผู้ใดได้ดูคลิปนี้ต้องได้โชคได้ลาภแน่ถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งนี่น้องแนนคิดว่าพลาดมากเลย น้องแนนมีความรู้สึกว่าจั่งใดแม่ตะเคียนแปดนางนี่ต้องให้ต่องวดแน่นอน
นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับแถวนี้เพิ่นจะ เผาถ่านกันนะครับท่านผู้ชม นะครับตรงคลองตรงนี้ตัวที่ประวัติความเป็นมาที่ได้นำต้นตะเคียนขึ้นแม่นบ่แม่นลองเล่าประวัติให้ FC ฟังเบิ่ง
ช่วงย้อนกลับไป 9 ปีที่แล้วต้องว่า9 ปีที่แล้วตอนน้องแนนเรียนอยู่ประมาณม.3 อย่างม.4 นั่นน่ะ ก็ช่วงนั้นก็คือคลองตัวนี้เหมือนเขาหลุดเขาเรียกว่าอิหยังบอกขุดลอกคลองใหม่หมดนะ
อืม
ก็สิเป็นคลองจังซี่แหละจ้ะเห็นบ่ที่เขากั้นไว้
นี่แหละ
แต่กี้บ่มีกั้นเด้จ้ะจะเ
ตะกี้ทะลุทะลวงเลย
ป็นแบบ แม่นแต่บัดนี้เขาก็เลยกั้นแล้วเพิ่นก็เลยขุดลอกคลองใหม่ แล้วก็เหมือนว่าคลองนี่สิโยงไปหาต้องคิดว่าจั่งใดพ่อเขาเรียกว่าตรงนี้สิไปทางอัน
ทะลุไปหามูล
บ่มูลนะ ที่แรกก็มีแต่คนว่ามูลนั่นแหละแต่ตอนนี้บ่มูลแล้วเพราะว่าเหมือนเพิ่นกั้นไว้ทั้งสองฝั่งแม่น่ะ
อืม
ให้อยู่แค่นี้แม่ก็โค้งแค่นี้คือขุดลอกคลองใหม่ขุดขึ้นมาขุดขึ้นมา แล้วประเด็นคือขุดลอกคลองนี่ตรงนี้เลยนะคลองตรงนี้เลยเมื่อก่อนจะเป็นขี้ดินแล้วก็ลึกแห้งอันนี้ถือว่าเป็นน้ำขึ้นสูงมากๆแต่น่าจะท่วมหัวละแบบ10 กว่าเมตรพุ่นน่ะ
ทางก็ไม่ยากเลยครับท่านผู้ชมเบิ่งยังแคบเลยครับท่านผู้ชม
แม่ แล้วเพิ่นก็เลยเห็นต้นตะเคียน เพิ่นก็เลยหาทั้งรถเครนรถแมคโครรถหยังมาแบบมาขุดมายกกันยกบ่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นแต่ว่าต้องบอกว่าตามพิธีโบราณโบราณน่ะต้องบอกกล่าวเพิ่นก่อน แต่ว่าไม่มีใครบอกกล่าวก็คือพากันขุดขึ้นยกขึ้นอิหยังก็บ่ขึ้นจักเที่ยใส่ยกรถเครนแต่ว่าจักคันก็บ่ขึ้นจ้ะเทิงว่าเขาเรียกว่าอิหยังแมคโครจกก็บ่ขึ้น
ถมยางเลิกเลย
มื้อนี้ก็เหมือนว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยไปเข้าฝันชาวบ้าน
อืม
แล้วเพิ่นก็เลยซี้มาอยู่คลองนี่น่ะจ้ะมื้อนี้ชาวบ้านที่เพิ่นเคยมาซอย
ตรงคลองตรง
แม่นจ้ะเพิ่นเคยมาซอยมันก็เลยคิดออกเลยผู้หญิงใส่ชุดไทยนี่สงสัยจะเป็นต้นตะเคียนหรือแม่ตะเคียนที่กำลังจะยกขึ้นแต่ยกบ่ได้แน่นอน เพิ่นก็เลยมาหาหมอเขาเรียกว่าหมอธรรมมาทำพิธีบอกกล่าวเซ่นไหว้เพิ่นจ้ะก็เลยได้ยกขึ้น
อืม
แล้วก็บ่แม่นแต่ต้นเดียวเด้อจ้ะทั้งบริวารเพิ่นพร้อม
บ่แม่นน้อยๆเลยเนาะ
ง่ายดายมากแล้ว
อืม
เราก็รถเครนกับรถแมคโครบอกขุดก็เบายกขึ้นก็เบา
อืม โอ้ทางยางยากท่านผู้ชมเบาเลย
ต้องบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนนี่ศักดิ์สิทธิ์แฮงนะ
อืม
ช่วงนั้นฮือฮาแฮงนะน้องแนน
รถนี่บ่มีหม้องจอดเลยเนาะ
มือเอาขึ้นมือแรกน้องแนนได้มาเบิ่งได้มากราบมาไหว้พร้อมฮอดนั้น นี่แหละก็มีความเป็นไปเป็นมาของ แม่ตะเคียน
อืม
แต่ว่าใต้พื้นดินลึกไปอีกบ่รู้น่าจะมีอีกที่ดินถาถมลงไป
อืม
เรายังขุดไม่พบนะจ๊ะ
ทางก็แคบแคบ
เพราะว่าต้องว่าเป็นต้นโบราณแม่นบ่นะ
อืม
มี
เป็นไม้เก่าไม้แก่ทั้งนั้น
แม่นแต่มีหยังอีกหลายอย่างเลยที่อยู่ข้างใต้ดินที่บ่ทันได้ค้นพบ
แล้วก็มีชาวบ้านแถวนี้เพิ่นว่าก่อนจะเห็นต้นตะเคียนน่ะ ดึกๆประมาณตี 1ตี 2นะครับมีคนมาเล่นน้ำเนาะ
แม่น
นะครับโอ้ท่านผู้ชมมาถึงแล้ว บอกเราก็ขนลุกนะครับท่านผู้ชม ขนลุกมากๆเลย นะครับเดี๋ยวจอดรถก่อนน้องแม่น นะครับท่านผู้ชมถึงเรียบร้อยแล้ว นะ เดี๋ยวลงไปกราบไหว้แล้วก็ ขอโชคไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ
โอ้
เนี่ยน้องแนนยุ่งหลาย เนี่ยวัตคำมาท่านผู้ชมเอ้ยวัตคำมา ไป ใส่ศาสตร์อยู่ทางไหนเอาหยิบมา ศาสตร์เก่าๆนี่แหละ ครับมาช่วงบ่ายๆนะครับท่านผู้ชมแดดบ่ฮ้อนนะครับ งวดที่แล้ว562นะครับตรงๆเลย62นะครับท่านผู้ชมเป็นเลขธูป นะครับขอเลขธูปเข้าตรงๆนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
แน่นเตรียมเทียนเลย นะครับเดี๋ยวให้น้องแนนนะครับเตรียม จุดธูปจุดเทียนนะครับกราบไหว้บอกกล่าวนะครับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8นะครับท่านผู้ชม นะครับเพื่อขอตัวเลขนำโชคนะครับงวดของวันที่1พฤศจิกายนนะครับปี2567นะครับ วันนี้ก็มาขอพรขอโชคนะครับอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม นะครับเพราะว่าแม่ตะเคียนทอง แม่นางทั้ง8ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับท่านผู้ชม นะครับเวลาท่านให้ท่านก็จะให้ต่อเนื่องเลยนะครับ ให้แบบต่อเนื่องเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับสำหรับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8นะครับเป็นต้นตะเคียนซึ่งต้นใหญ่มากๆนะครับก็อยู่อำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ในตัวอำเภอเลยนะครับแถวแถวฝั่งมูลนะครับถ้าเดินทางมาแถวแถวฝั่งมูลนะครับ ถามชาวบ้านเขาก็จะรู้จักนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ติดคลองเลยนะครับต้นใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขอโชคกับน้องแนนนะครับท่านผู้ชม นะครับขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ อ๋อ วันนี้มีพวงมาลัยมาด้วย
สาธุ
เอาไปห้อยไปตรงนั้น ตรงต้นตะเคียนเลย ห้อยให้เพิ่นเลยขอโชคอีกนะเด้อแม่ตะเคียนเลย งวดนี้เป็นขอเป็นงวดที่2จะปีใหม่แล้ว
สา
ให้โชคต่อเนื่องโลดให้ FC เพิ่นได้หมดหนี้หมดสิน เพิ่นได้โชคนำ โอเค
พวงมาลัย
ยุ่งกันหลายท่านผู้ชมเลย นะครับก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ562นะครับเป็นเลขธูปเข้าตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับสำหรับธูปนะครับที่จุดบอกกล่าวนะครับแม่ตะเคียนทอง8นางผมก็จะใช้7ดอกนะครับท่านผู้ชม นะครับซึ่งจุดแบบนี้มานะครับตลอดนะครับ คำมากกับยุ่งหลายท่านผู้ชมเลย
มีแต่ยุงลายนะยุงลายน้อย
แม่นเพราะว่าตรงนี้จะเป็นป่านะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับสัตว์ป่ามีทั้งนก ตัวเงินตัวทองก็มีนะครับวันนั้นผมมาวิ่งตัดหน้ารถตัวใหญ่มากนะครับ
กระรอกก็มี
กระรอกเยอะมาก
มีทุกแบบ
เมื่อกี้พ่อครับรถมาพอเห็นไอ้ ที่มาน้ำกันเห็นกระรอกเผือก
โอ
สีขาวตัว้หนึ่งนะครับเป็นกระรอกเผือกนะครับ คือป่าตรงนี้สมบูรณ์มาก
แม่นจ้ะแล้วก็
นะครับอ่ะน้องแดง
อนุรักษ์พร้อมนะแถวนี้ สาธุเด้อจ้ะแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปด มื้อนี้ลูกหลานได้เดินทางมา เพื่ออยากจะมาขอโชคขอลาภฝาก FC ซึ่งงวดที่ผ่านมาต้องบอกว่าแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดนี่ ให้ลูกให้หลานได้เต็มๆปังๆเลยหลายๆท่านเพิ่นอาจจะได้โชคไป แต่อีกหลายท่านเลยเพิ่นบ่ทันได้โชคอาจจะเป็นเพราะ FC เขามาติดตามในช่องอำพล channel ติดตามน้องแนนใหม่ มื้อนี้อยากจะมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนแม่นางทั้ง7หรือว่าทั้ง8นี่ล่ะ อยากจะขอโชคให้ FC อยากให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภกันในงวดที่2งวด1พฤศจิกายน 2567 นี่อยากให้แม่ตะเคียนประทานโชคลาภโชคใหญ่ให้ลูกให้หลาน3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือว่า2ตัวบน2ตัวล่างก็ได้เด้อแม่ขอให้แม่ประทานโชคให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทองถ้าลูกหลานได้มีเงินมีทองลูกหลานคิดว่าลูกหลานก็สิได้ เซ่นไหว้แม่ ตะเคียนแม่นางทั้ง7ทั้ง8นี่ล่ะจ้ะก็สิเป็นพวกผลไม้นะจ๊ะแม่ก็เป็นแม่นางทิพย์น่าจะ ผลไม้แล้วก็สิเป็นของหวานน้ำหวานนะจ๊ะถ้าแม่นงวดนี้ เลขของแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดเข้า ลูกหลานก็สินำผลไม้ของหวานแล้วก็น้ำหวานมาไหว้แม่ ขอให้แม่ประทานโชคให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภงวดนี้แหน่เด้อ สาธุ แม่เคยให้โชคทางเลขธูปหรือว่าเลขเซียมซีก็ได้เด้อจ้ะแม่ ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่แม่ให้ทางเลขธูปต้องบอกว่าให้ตรงๆ เต็มๆ บ่ต้องกลับเลย ต้องบอกว่าลูกหลานก็ปึกหลายคนเลยที่บ่ทันได้โชคได้ลาภกับแม่ไป งวดนี้ลูกหลานตั้งอกตั้งใจอยากจะมาขอโชคขอลาภแม่ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจบอกว่าต้องมาบนบานศาลกล่าวกับแม่เลย ถ้าได้โชคงวดนี้ลูกหลานก็สินำผลไม้ของหวานน้ำหวานมาไหว้แม่ ขอให้เข้าทางเลขธูปสามตัวตรงๆ โลดเด้อ สาธุ
โอ้ ยุงท่านผู้ชม
โอ้
เลือดเลย
กินจนท้องไข่นะ
มาหันพ่อน้องแนนขอเลขธูปเดี๋ยวมา
แม่นจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวพ่อเขย่าเซียมซีเอาขอเลขธูปจุดเลย อ้าว ร่วงแล้วนี่
เอาตัวนี้นะ
โอเค
เพราะว่ามือ
เอา
ตัวที่
แท่งเลขธูปที่หยิบได้นะครับท่านผู้ชม
เหมือนเพิ่นเฮ็ดสัญญาณเลือดไว้นั่นน่ะ ถ้าได้ก็ต้องมาตามที่บอกกล่าว ผลไม้ ของหวาน น้ำหวาน
แต่ว่าน้องแนน ปกติผมมาขอโชคอยู่แม่ตะเคียนแปดนางเนี่ย จะพูดแต่คำว่าแปดนางแปดนาง แต่ว่ามื้อนี้น้องแนนเว้าแปลกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถึงสองครั้งเลย แม่ตะเคียนแม่นางทั้งเจ็ดทั้งแปด แม่ตะเคียนแม่นางทั้งเจ็ดทั้งแปด หรือว่าแม่ตะเคียนแม่นางเพิ่นจะให้เลข 78 นะครับท่านผู้ชม ซึ่งบ่เคยเว้าจังซี่นะครับท่านผู้ชม
บ่
ส่วนมากจะเว้าว่าแม่ตะเคียนทองแปดนางเลย ผมสังเกตน้องแนนเว้าถึงสองครั้งนะครับ
บ่รู้แม่นล่ะ เหมือนว่า
ทั้งเจ็ดทั้งแปด
อธิษฐานออกมาแล้วก็เว้าออกมาเองเลยแบบ
หรือว่าเพิ่นจะให้เลข 78 น้องแนน
อันนี้
แปลกมากนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาบ่เคยเว้าเรื่องทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับ มีแต่แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับ จะพูดอย่างนี้ตลอด
แม่น
นะครับ
อันนี้น้องแนนก็บ่รู้โตคือกัน
โอ้ ยุงหลายท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีนะครับ สาธุเด้อ แม่ตะเคียน แม่นางทั้งแปด หากลูกหลานได้มีบุญมีโชค พอจะขอโชคลาภแบ่งปันจากแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปด ก็ขอให้เซียมซีที่ลูกหลานเขย่านี่ เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาล 1 พฤศจิกายน ปี 2567 ทั้งสามตัวตรงๆ ให้เอฟซีที่เพิ่นได้รับชมได้มีโชคมีลาภได้ปลดหนี้ปลดสินไปนำกันเด้อ สาธุ น้องแนน
เซียมซีไม้แรกเนี่ยหมายเลข 9 จ้ะ
หมายเลข 9
9 มาแล้วนะ
นะครับ อ่ะน้องแนนเอ้า
เซียมซีไม้ที่สองเนี่ยหมายเลข 0 จ้ะ 90
หมายเลข 0 90 อ้าวฮะ
เซียมซีไม้ที่สามเนี่ยหมายเลข 5 จ้ะ 905
905 นะครับท่านผู้ชมเลขสวยเนาะ
สวยแฮง
หรือว่า 905 สาธุ โอเคนะครับช่วงที่รอเลขธูปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูตามต้นตะเคียนนะครับเผื่อจะเจอตัวเลขเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับไป เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปน้องแนน เดี๋ยวจะให้น้องแนนพาไปดูนะครับต้องบอกเลยว่าต้นตะเคียนทองนะครับแม่นางทั้ง8หรือต้นตะเคียนทองยักษ์นะครับท่านมีบริวารนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลายต้นมากๆแล้วก็ต้นใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมยางเขามานี่ผมขนลุกจังไดหรอกครับท่านผู้ชม นะครับ ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ ไปน้องแนน มายามใดบ่ได้ พาน้องแนนย่างเบิงตามต้นตะเคียนเพราะว่ามากับค่ำครับมื้อนี้ก็พอมีเวลานิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวจะพาดูตามต้นตะเคียน แต่ว่ายุงก็หลายหลายท่านผู้ชม ต้นใหญ่อีหลีนะครับเท่าที่เคยเห็นมานะครับจะมีหลายต้นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ
ยุงก็หลายเลย
ยุงก็หลายน้องแนน นี่น้องแนน
อ้าวพ่อ
นี่หยังคล้ายๆเลข
35
เหมือนรอยขีดเนาะ เกือบบ่เห็น เอ้า เลขอีหยังท่านผู้ชม
35บ่จ้ะน่ะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เกือบบ่เห็นน้องแนน
อู้พ่อ35อีหลีน่ะ
35อีหลีติน้องแนน พ่อคือบ่เห็น ลองซี้เบิ่ง
35 เลยจ้ะนี่
ลองซี้เบิ่ง เกือบบ่เห็นเนาะ 35 ตัวเดียวเลย โดดๆ เลย อ๋อ พ่อเห็นแล้ว แต่ว่าจะจางอยู่ น้องแนนลองซี้เบิ่ง นี่ๆๆ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
มันมี 3 นะ อันนี้ 5
5 35
ชัดแฮง
เกือบจะบ่เห็นนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าจุดนี้เพิ่นก็ให้หลายรอบเลยเนี่ย
อ๋อ 35 นี่ท่านผู้ชม 3 กับ 5 นะครับท่านผู้ชม
35
35 ให้สองตัวนะครับ นะครับ เพิ่นให้เห็นสองตัว 35 โอ้ ชัดๆ เลยน้องแนน นะครับ อ่ะ บ่เป็นหยังนะครับ แป๊บเดียวก็ค่ำอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับ ข้างในจะเป็นป่านะครับท่านผู้ชม ผมก็บ่กล้าเข้าไปนะครับ อ่ะ น้องแนน เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชม ทำไวไวท่านผู้ชมเลย เลขธูปได้ตัวไหนแล้วน้องแนน
13 นะ
นะครับ เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ เลขธูปนะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ต้องบอกว่าถ้าเลขตะปูกับแม่ตะเคียนตรงกันแล้วก็ออก มักออกไหมนะ คือมา
มัก หัน แม่น เพิ่นจะให้ตรงกันแล้วก็เข้าตลอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เวลาเลขตะปูกับแม่ตะเคียนทองตรงกันช่วงนั้นห้างวดเนาะ แต่ว่าตะปูให้ห้างวด แต่ว่าแม่ตะเคียนทองเข้าสี่งวด
ประมาณสามสี่งวดนี่
แม่น
จำบ่ผิด
นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกนะครับท่านผู้ชม งวดนี้แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับ เพิ่นจะให้ตัวใดนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือ 562 นะครับ 62 ตรงๆ นะครับ ต้องบอกเลยว่าตรงๆ นะครับ นะครับ งวดนี้ 13 เอาเลขงวดนี้ชัดเนาะน้องแนนเนาะ
แม่น
เลขธูปชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ชัดมากๆ เลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามนะครับท่านผู้ชม จะได้ตัวไหนนะครับ กับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดครับท่านผู้ชมนะครับ ยุงก็หลายท่านผู้ชมเอ้ย
ปกติบ่เคยบนบานศาลกล่าวเพิ่นเลยนะ รู้สึกว่าเหมือนเพิ่นอยากผลไม้ของหวาน
บนผลไม้ไว้บ่แม่น เอาผลไม้เนาะ
บ่ คือแม่ตะเคียนเพิ่นเป็นแม่นาง ตรงนี้ว่าเป็นนางทิพย์บ่นะ
แม่น
นางไม้ เพิ่นก็น่าสิบ่กินของคาวดอกจ้ะ ก็สิเป็นพวกผลไม้ของหวานน้ำหวาน
แม่น
ถ้าแม่นเข้างวดนี้ก็คงต้องเฮ็ดตามที่
ไหว้ผลไม้จักหน่อยเนาะ
เพราะว่ารู้สึกว่าอยากบนบานเพิ่น เหมือนเพิ่นอยากแล้ว ต้องว่าจั่งซี้นั่นนะ
ส่วนมากถ้าเลขจะเข้าก็คือเลขจะตรงกันกับศาลตะปูบ้านโคกใหญ่
แล้วก็เข้าเลย
เพิ่นเคยให้แม่นแล้วก็ให้มาตลอดเนาะ นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3จะได้ตัวไหนนะอีหยัง
36
เอาตรงกับตะปูตัวหนึ่งแน่นน่ะ
ตะปู936
เอา ท่านผู้ชมแปลกว่าตรงกันอีกแล้ว เลข36น้องแน่น
บ่ต้องเว้าหยังหลายเลยแต่งวดนี้
36 ตรงกันกับตะปูบ้านโคกใหญ่เลย
สงสัย สิได้แก้บนแม่อีหลีกับแบบตะปู
อาจจะได้แก้สองหม่องนะครับท่านผู้ชมถ้าเลขตรงกันนี่มาแท้แน่นอนเลยเพราะว่าเพิ่นให้จังสี่มาตลอดคู่กันมาตลอด
แม่ แม่
กับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8นี่กับตะปูบ้านโคกใหญ่ที่นี่เลขธูปตรงกันเลยนะครับท่านผู้ชม
ตะปูงวดก่อนนี่ให้632ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล62ส่วนแม่ตะเคียนแม่นางทั้ง8ให้562
ซึ่งก็ตรงกันก็เข้าอีก
เข้างวดนี้ตะปูให้936แม่ตะเคียนแม่ตะเคียนแม่นางทั้ง8ให้136พ่อ
โอ้โหตรงกันเลย
สิเกิดหยังขึ้น
3663นะครับท่านผู้ชม นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข
สงสัยจ้ะ
ให้ดูไว้นะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สงสัยอั่น
เต็มๆเลยน้องแน่นตรงกับ เลขธูปตาปู่บ้านโคกใหญ่
แล้วต้องบอกว่ามื้อนี้น้องแนนบ่รู้ว่าเป็นหยังคือได้บนบานศาลกล่าวเพิ่นเหมือนแบบในความรู้สึกคือแม่ตะเคียนเพิ่นอยากกินผลไม้อยากกินของหวานหลังจากที่บ่มีคนมาถวายเพิ่นโดนแล้ว
3663
ก็เลยมีความรู้สึกที่ว่าอยากจะมา ต้องเรียกว่าบน
อยากจะไหว้
แม่นอยากไหว้ผลหมากรากไม้ของหวาน ซึ่งเกิดหยังขึ้น
เต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม
136
เลขธูปชัดเจนมากๆนะครับท่านผู้ชม
เว้าแล้วขนคิงลุก
แม่น นะครับจังใดก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆเนาะ กับ แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8นะครับมื้อนี้ก็ เป็นไปตามที่คิดไว้ นะครับเพราะว่าแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง8กับตะปูบ้านโคกใหญ่เวลาเพิ่นให้โชคเพิ่นจะให้ตีคู่กันไปจังซี่นะครับในครั้งนั้นช่วงปีก่อนน่ะเพิ่นให้พร้อมกัน4งวดซ้อนเนาะแต่ว่างวดที่5ตะปูเข้าแต่แม่ตะเคียนทองบ่เข้า
แม่น แล้วก็ แม่น
แล้วก็เพิ่นเพิ่งให้ตีคู่กันมา2งวดแล้ว
แม่นจ้ะแล้วก็
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตัวเลขตรงกัน
ตรงกันเพราะว่างวดก่อน เลขธูปตะปูบ้านโคกใหญ่ได้632
แม่นจ้ะแล้วก็
เลขธูปแม่ตะเคียนทอง8นางได้562 ซึ่งตรงกันก็ออก6226
562 แล้วซึ่งงวดนี้ต้องบอกว่าเลขตะปูนี่น้องแนนไปจุด ต้องเรียกว่าบนคือกัน ได้936แล้วก็ได้มาบนแม่ตะเคียนคือกันก็ได้136สิเกิดหยังขึ้นน่ะ
แล้วก็ซึ่งตัวเลขก็ตรงกันด้วย
แม่นจ้ะ
นะครับแล้วก็
แล้วต้องบอกว่าถ้าแม่ตะเคียน แม่นางทั้ง8กับตะปูบ้านโคกใหญ่เวลาเพิ่นให้นี่ไม่กลับหัวกลับหางเลยจ้ะคือให้ก็ให้ตรงตัวไปเลย
ตรงตัวเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับซึ่งเป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้น เหมือนปาฏิหาริย์
แม่นจ้ะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
แม่ไม่เชื่อ
จ้ะ
นะครับ เพราะว่าสถานที่ต่างๆที่ช่องอำพล channel กับน้องแนนไป เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเฮาต้องให้ความเคารพเพิ่นแล้วก็เมื่อเฮารู้จักเคารพเพิ่นแล้วก็ให้เกียรติเพิ่นเพิ่นก็สิมอบโชคลาภให้เฮาฝากไปถึง FC ทุกๆท่าน
แม่น
นะครับ วันนี้ก็มาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้ง 8 นะครับช่องอำพลก็รู้สึกว่าขนลุก เวลาผมย่างเข้าไปข้างในต้นตะเคียนนะครับ ผมรู้สึกว่าผมขนลุกตลอดจนบ่กล้าจะย่างไป
เหมือนเย็นเยือกแบบบอกบ่ถูก
แม่น นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แฮงนะครับ
แม่น
เชื่อกันว่าต้นตะเคียนนะครับ ยิ่งมีอายุมากๆนะครับ ยิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าจะมีนางตะเคียนนะครับ สิงสถิตรักษาต้นตะเคียนนั้นไปเป็นต้นๆไป
เป็น ไม้โบราณ
เพราะว่าเป็นไม้มงคลไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับมื้อนี้ผมกับน้องแนนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องอำพล channel น้องแนนรวมทั้งปู่เทพห้วยทับทันแล้วก็แม่ครูรัตดานะครับ
จ้ะ
มาโดยตลอดเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองนะครับ สิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดีก็ขอให้มลายหายไปนะครับ เหลือแต่ความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องแนนนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า